ดูครับ ล้อจมไปครึ่งล้อ
บนนั้นเราต้องขึ้นไปนะคะ
ถ้าขึ้นมาแหมนี้จะมาแหมก่อ
มาหน้าอื่นเถอะค่ะ
การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันเสาร์ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้าแล้วออกเดินทาง ไปบ้านซุกกิ๊ก ห้วยกุ๊บกั๊บ อำเภอแม่แตง ฝนตกโปรยปรายตลอดทาง แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเดินทางของเรา เราแวะพูดคุยวางแผนการเดินทางของทริปนี้ ที่ปากทางเข้าปางช้างแม่ตะมาน ทุกคนลงความเห็นแล้วว่า เราพร้อมที่จะไปต่อ สองข้างทางรายล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ขับไปไม่นานเราก็มาถึงจุดรับฝากรถที่แก่งกืด เราไม่สามารถที่จะขับรถขึ้นไปเองได้ เพราะว่าทางขึ้นมันยากมาก เป็นระยะทาง 4 กิโลเมตร รถของโฮมสเตย์จะต้องมารับเราขึ้นไป ทุกคนจะนำของไว้หน้ารถ แล้วก็นั่งหลังกระบะขึ้นไป ดูจากโคลนที่ติดกับกระบะรถแล้ว รู้เลยว่าระยะทางที่เราไปจะต้องเจอกับอะไร สายฝนได้เทลงมาอีกครั้ง ทำให้กลุ่มของเราต้องสวมเสื้อกันฝน เป็นประสบการณ์เดินทางที่น่าตื่นเต้นมาก
ทำเวลาแล้ว เดี๋ยวจะให้คนขับ เขาต้องรอจังหวะกันนะเนี่ย
โอ้
ระวังนะ
เกาะเกาะ เฮ้ยเฮ้ย ไกลมาก
ถนนเป็นดินสลับปูนซีเมนต์เป็นระยะ ทั้งสูงชัน ลื่น และเป็นร่องลึก โค้งพับศอก ฝนตกยิ่งทำให้อันตรายมาก ต้องอาศัยความชำนาญในการขับรถอย่างมาก
คือสูงมากอ่ะ
ทุกคนต้องเกาะรถให้แน่น เพื่อไม่ให้ตกรถ เป็นการเดินทางระยะทาง 4 กิโลที่ยาวนานมาก น่ากลัว แต่ก็คุ้มค่าที่ได้มา
ถ่ายให้ดู
อะไรอ่ะ
มองไม่เห็นพุงบังอยู่ เรามาดูระหว่างทางที่เราผ่านมากันนะคะ
ใครจะมาสวยๆนี่อย่ามา
ยัง
ไม่สวยแล้ว
หยุดความคิดนั้นไว้เดี๋ยวนี้
รถติด
ขวา ดูครับล้อจมไปครึ่งล้อครับ อันนี้นี่ต้องเข้ากลางด้วยนะ
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบ้านซุกกิ๊กโฮมสเตย์
ดูไม่ปกติละ
คือเข่าพับไปแล้วค่ะ เก่งมากคุณพี่ขอบคุณครับ
รถบางคันก็อาจจะขึ้นไปไม่ถึงโฮมสเตย์
ขึ้นมาได้แล้ว
สุดฮะ สุดยอดฮะ
สุดยอดจริง
การพาตัวเองมาดูหมอก ให้หมอกกระทบกับใบหน้า ได้กลิ่นดิน กลิ่นฝน ทำให้เราหายเหนื่อยไปเลย แม้ว่าฝนจะตก แต่ธรรมชาติก็ยังสวยในแบบของมัน ที่นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนัก สัญญาณโทรศัพท์มีเฉพาะเป็นบางจุด ทำให้เราได้มีโอกาสในการพูดคุยกัน ใช้เวลาร่วมกันมากกว่าการจับมือถือ ได้อยู่ท่ามกลางภูเขาที่รายล้อมไปด้วยหมอกสีขาว มองแล้วทำให้เราสงบ นั่งมองวิวของเมืองเชียงใหม่ ที่ช่วงเช้าปกคลุมไปด้วยหมอก พอตกกลางคืนปกคลุมไปด้วยแสงไฟ อากาศเริ่มเย็นขึ้น ทำให้เราต้องมานั่งผิงไฟย่างมาร์ชเมลโล่ทานกัน ช่วงเวลาที่ทำให้เรานั่งแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราเจอมากันในวันนี้ ท่ามกลางแสงไฟที่มีอยู่อย่างจำกัด
ถ้าขึ้นมาแหมนี้จะมาแหมก่อน
มาหน้าอื่น
บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝนตกตลอดทั้งคืน ทำให้เช้านี้ฟ้าครึ้ม หมอกลงหนา อากาศเย็น เงียบสงบมาก ไม่แปลกที่ใครหลายคนจะชอบที่แห่งนี้
มาเดินตอนเช้าแล้วก็ มาเดินตอนเช้าแล้วเย็นกลับอีได้ก่อน อ๋อเป็นกาแฟที่ปลูกที่นี่เนาะ
รับสักแก้วไหมคะ
ฟิลคือดี
ดื่มกาแฟท่ามกลางภูเขาที่รายล้อม รับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ทานอาหารเติมพลังก่อนเดินขึ้นผาสามเหลี่ยมในเช้านี้
เรากำลังจะเดินขึ้นไปผาสามเหลี่ยมกันนะคะ เย้ โอ้ยนั่นนะ นี่ก็คือ ฟ้าภูเขานะคะ ดูทางที่เราขึ้นไป ลื่นมาก
ทางที่เราเดินไปทั้งลื่นและชัน เราต้องเดินทางไปประมาณ 5 กิโลเมตร ถ้าฝนไม่ตก โฮมสเตย์จะขับรถมาส่งถึงทางขึ้นเขา แต่ฝนตกตลอดทั้งคืน ทำให้เราต้องเดินทางขึ้นไปเอง
ดูทางที่เรามา สุดของจริง คือตอนนี้เจอทางแยกนะคะ เราต้องเลือกว่าจะไปทางไหน
ป้ากร ผู้นำทริปครั้งนี้ ผู้ที่หลงใหลในการเดินป่ามาก
ประโยชน์จากการเดินป่านี่แบบ10อย่าง20อย่างเลยนะ มันได้เยอะมากนะ มันได้สมาธิมันได้แบบ เมื่อก่อนได้ปลดปล่อยความเครียดในตัวเอง พอมาเดินอย่างเงี้ยคือมันเหนื่อยมันเราต้องโฟกัสอยู่กับจุดข้างหน้าเราไง เราจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลย สุดยอดมากค่ะ
มันก็จริงเหมือนกันนะ การมาเดินแบบนี้ทำให้เราโฟกัสแต่เป้าหมายว่าเมื่อไหร่จะถึง ได้สัมผัสกับธรรมชาติ ได้สูดอากาศให้เต็มปอด
สวยมาก ลุงจะทีคะ เราต้องเดินไปอีกกี่กิโล
2 โล
2 โลเหรอคะ
2 โล
ลุงจทีคือผู้นำเส้นทางการเดินขึ้นผาสามเหลี่ยมของเราในทริปนี้
ไปผาลาบประมาณ 15 นาที
ลุงบอกว่าต้องขึ้นภูเขาไปอีกหนึ่งลูกและขึ้นทางชันอีก 15 นาที
ทางมันชันมาก บนนั้นเราต้องขึ้นไปนะคะ นั่นคือซุกกิ๊กนะทุกคน
เราเดินขึ้นเขามากันไกลมาก จนสามารถมองเห็นหมู่บ้านของโฮมสเตย์ซุกกิ๊กอยู่ตรงนั้นได้ แวะพักถ่ายรูป เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มาแล้ว เราเดินรั้งท้ายของกลุ่ม แวะพักเหนื่อยบ่อยมาก เป็นประสบการณ์เดินป่าที่โหดสำหรับมือสมัครเล่นอย่างเรามาก
ถึงแล้วค่ะ
เราได้ขึ้นมาจุดสูงสุดของผาสามเหลี่ยมที่มองเห็นวิวได้ 360 องศา แม้หมอกจะปกคลุม แต่ก็เป็นวิวอีกแบบนึงที่ใครหลายคนอาจขึ้นมาแต่ไม่เจอแบบเรา พอได้เห็นวิวแล้ว ความเหนื่อยทั้งหมดมันก็หายไปเลย เหมือนกับว่าเราไม่ได้เดินขึ้นมาเองในระยะทาง 5 กิโลเมตร ทั้งลื่นและสูงชัน
ไม่เห็นวิวเลย สาธิตวิธีการลงจากคุณลุงจะทีนะคะ กระโดดลงไปแล้ว
การเดินขึ้นผาสามเหลี่ยมที่ว่ายากแล้ว การเดินลงผาสามเหลี่ยมยิ่งยากลำบากกว่าเดิม แวะพักให้หายเหนื่อย ร่างกายเริ่มเมื่อยล้ามาก รวมระยะทางไปกลับก็ประมาณ 10 กิโลเมตร เราออกเดินทางตั้งแต่ 8 โมงเช้า กลุ่มของเราเพิ่งจะกลับมาถึงหมู่บ้านประมาณบ่ายโมงกว่าๆ หมู่บ้านเงียบสงบมาก มีร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน แต่น่าจะเป็นร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ เราแวะซื้อน้ำหวานทานเพื่อทดแทนพลังงานที่สูญเสียไป นั่งพักให้หายเหนื่อย ก่อนเดินกลับโฮมสเตย์ เก็บภาพของภูเขาที่ไม่มีหมอกปกคลุมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเดินทางกลับ และหวังว่าสักวันเราจะได้กลับมาอีก
ผมไปแล้ว
เอเชียนั่งยากอ่ะ